งั้นเราต้องตามพวกนี้ให้ทันเพราะว่า เรื่องแบบนี้เราไม่อยากให้คนใดคนหนึ่งไม่ว่าจะอยู่ในประเทศไทยเนี่ยโดนหลอกไอ้พวกเหล่านี้ เรื่องแบบนี้มันไม่น่าจะเกิดขึ้นแต่ว่า เราก็พวกมิจฉาชีพตอนนี้เราต้องพยายามดูสื่อทางทีวี
ค่ะ
นะทางทีวีเราต้องดูว่าไอ้พวกนี้มันเจ้าเล่ห์เพทุบายเพราะว่า ทุกคนนะที่เราดูจากสื่อมันรู้สึกว่าไอ้ที่เข้ามาเนี่ยมันน่าจะเป็นเรื่องการโดนหลอกหรือว่า ตัวเองไม่ได้มีอะไรที่มันเรื่องผิดกฎหมายอยู่แล้ว
ไม่มีค่ะ รับรองได้
เพราะว่าตัวเองไปอยู่นี่
ประสานงานจากสน.พญาไทค่ะ ค่ะ ค่ะ รับทราบในคดีของนายสิทธิชัยสุปานค่ะ ซึ่งคุณชนทิชานะคะเป็นใน30รายชื่อค่ะที่นายสิทธิชัยอะค่ะ
ทำอะไรคะ
ค่ะคือคุณนะคะเป็นหนึ่งใน30รายชื่อที่นายสิทธิชัยอะค่ะให้การกับทางเจ้าหน้าที่ว่าคุณเป็นผู้ทำการเปิดบัญชีให้เขาใช้ฟอกเงินคดียาเสพติดอะค่ะไม่ทราบว่ารู้จักสิทธิชัยสุปานไหมคะ
ไม่ ไม่รู้จัก
ค่ะเดี๋ยวดิฉันรบกวนคุณชนทิชาอยู่ในพื้นที่ส่วนตัวสักครู่นะคะเดี๋ยวดิฉันทำการแจ้งรายละเอียดทั้งหมดให้ทราบอะค่ะว่าทำไมถึงมีส่วนเกี่ยวข้องกับสิทธิชัยนะคะ
สุทธิชัยใครล่ะคะ
ไม่ทราบว่าวันนี้ขณะนี้ ค่ะไม่ทราบว่าขณะนี้คุณชนทิชาอยู่กับใครคะ
อยู่กับลูกน้องหลายคนค่ะที่ทำงาน
เออมิจฉาชีพนี่เขามาหลอกเป็นอะไรอะครับ เขามาหลอกว่าเป็นอะไรฮะ
เขามาหลอกบอกว่าเป็นหน่วยงานของรัฐอะค่ะ
อ๋อ DSI ป่ะครับ
DSI ค่ะ
ครับว่าไงมากครับ
เขาก็บอกว่ามาจากหน่วยงานของรัฐ DSI พอดีมีหนังสือ ของเลขที่คดี เท่านี้เท่านี้ จอจาน539/26เอ้ย2564ว่าเราร่วมเปิดบัญชีกับพวกที่ฟอกเงินยาเสพติดอะค่ะ
อืม
เป็นคนที่30คนสุดท้าย
ครับ
ก็เลยจาก ได้ข้อความที่เท็จจริงยังไง
ครับแล้วเขามีการข่มขู่อะไรไหมฮะเรียกร้องอะไรไหม
มีเรียกร้องก็คือว่าจะขอประวัติส่วนตัว เลขบัตรประชาชน แล้วก็มีบัญชีกี่บัญชี ธนาคารอะไรบ้าง ทางเราก็ได้ชี้แจงบอกตามตรงไป เขาบอกว่า ที่ถามทุกคำพูดก็คืออยู่กับท่านอัยการสูงสุดแล้วตอนนี้ ก็อัดคลิปอัดอะไรกัน
ครับ อืม
ต้องตรงไปตรงมาต้องเป็นข้อความที่เป็นจริงเท่านั้น
อ๋อก็คือจะขอธุรกรรมทางการเงินด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วเราไหวตัวทันยังไงอะครับ
ไหวตัวทันก็คือเอะใจว่าเลขบัตรประชาชน13หลักมันไม่ใช่ของเรา แต่ก็ยังไม่ได้ให้ข้อมูลไปเพียงแต่บอกเขาบอกว่าเดี๋ยว เลขบัตรประชาชนจำไม่ได้เดี๋ยวไปดูก่อน แต่เขาก็ทักมาว่าคุณอยู่พัทลุงใช่ไหม
อืม ครับ
หลังจากนั้นก็เอะใจว่าเอ๊ะไม่ใช่ละ ก็เลยไปปรึกษาผู้บริหาร สูงสุดก็คือท่านนายกดร.วิรศักดิ์ฮัดดา
ครับ
ที่บ้านพักท่านก็เลยบอกว่าอย่างนี้ไม่ได้แล้วเป็นมิจฉาชีพแน่นอน ท่านก็เลยโทรไปหาเขาเองค่ะ
อืม ครับอ๋อปรากฏว่า
ปรากฏว่า
น่าจะเป็นมิจฉาชีพใช่ไหม
น่าจะเป็นมิจฉาชีพชัวร์
ครับอืมแล้วอย่างงี้อยากจะเตือนภัยอะไรบ้างอะครับ
อยากจะเตือนภัย คนที่ มีสายเข้ามาแบบนี้นะคะ เราต้องตั้งสติ แล้วก็ เขาเรียกอะไรอ่ะ
อืมอ๋อก็คือว่าใช้วิจารณญาณใช่ไหมถ้าเกิดว่าเป็น
พิจารณญาณอย่าเพิ่งผีผามบอกความลับของเราทั้งทุกอย่างอะค่ะ
ถ้าเกิด อ๋อ ถ้าเกิด ครับอ๋อนี่ถ้าเกิดว่าเป็นคนอื่นตาสีตาสาโดนไปแล้วนะครับอย่างเงี้ย
จ้ะ โดนแล้วนะคะ
ครับขอบคุณครับ
จ้ะค่ะค่ะขอบคุณค่ะ